สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน หลังจากที่เราได้เห็น ภาพถ่ายนะครับของนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยและก็ท่านประธานสโมสร บี จี ปทุมนะครับ ได้ปรากฏออกมาทางสื่อสารมวลชน ก็ทำให้แฟนบอลไทยได้หลายคนเนี่ย รู้สึกมีความสุขนะครับเพราะว่าแฟนบอลไทยผมเชื่อนะจำนวนมากเลยส่วนใหญ่เลย ต้องการเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนะครับมีไมตรีจิตมิตรภาพนะครับแล้วก็มี การร่วมมือประสานการร่วมมือเหมือนอย่างที่ช่วงแรกนะครับในการดำรงตำแหน่งของท่านประธานสโมสร บี จี ปทุมนะครับในตำแหน่งอุปนายก หลังจากที่ลาออกมาแล้วนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะครับหลังจากที่มีดราม่าเกี่ยวกับการที่มาดามแป้งได้ไปมอบช่อดอกไม้หลายๆเรื่องครับที่ผ่านมาตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ และวันนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ นะครับซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักจริงๆเลยครับความสมัครสมานสามัคคี นะครับทั้ง ภาพที่ปรากฏออกมายังไม่ทันไรครับก็ปรากฏข่าวมาแล้วครับสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ได้ร่วมมือกับ บี จี Sport นะครับ ภายใต้กลุ่มบริษัทบางกอกกลาสนะครับประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับฟุตบอลทีมชาติไทย ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คือเดือนนี้เลยครับเป็นต้นไป บี จี Sport นะครับจะให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่พัก สนามฝึกซ้อมและการเดินทางของทีมชาติไทยเพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันกีฬา เอ เอฟ ซี Asian Cup รอบคัดเลือกที่กำลังจะมาถึงในเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ครับ ถือว่าเป็นข่าวดีครับ มีแต่เรื่องดีๆครับเข้ามาในในช่วงนี้และต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกุมภาพันธ์มีนาคมและก็เมษายน ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียทั้งสิ้นครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี่แหละ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับจะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรุ่น ยู ยี่สิบ ที่ประเทศจีนนะครับ ในสายก็พบกับทีม ชั้นนำเอเชียอย่างญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ซีเรียนะครับ แล้วก็ในเดือนมีนาคมนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับก็จะทำการแข่งขัน International A-Match ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับทีมชาติอัฟกานิสถานแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ก็จะแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับพบกับทีมชาติศรีลังกานะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ถึงนี้ แล้วก็ต่อถัดจากนั้นไปครับเดือนเมษายน ทุกคนรอคอยครับ ยู สิบเจ็ด ของเราครับ ชุดของเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภนะครับ จะเดินทางไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชีย รุ่น ยู สิบเจ็ด ปีนะครับในรอบสุดท้าย ซึ่งนะครับเราจะต้องพบกับอุซเบกิสถานพบกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย นะครับซึ่งถือว่าเราอยู่ในสายที่ค่อนข้างจะ หลายๆคนบอกว่าหนักนะแต่สำหรับสายตาผมผมว่าไม่หนักนะ นะครับแล้วก็เจอกับจีนอีกทีมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ คือระยะเวลาอะไรเยอะครับมีเวลาคุยกันเรื่องนี้อีกนานแต่สำหรับที่กำลังจะถึงนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้แหละฮะตอนนี้ก้าวมาสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วเหลืออีกสองอาทิตย์นะนับเวลาง่ายๆเลย สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับทีมชาติไทยเรา จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับในรุ่น ยู ยี่สิบ ปี ครั้งนี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สุด ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ มาถึงตอนนี้เลยนะ ตั้งแต่มีการรวมทีมบูล็อกมาเลยอะ ที่ว่าเก็บตัวมา ร่วมปีเป็นปีๆเนี่ย ตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุดแล้วนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลานะครับ ที่จะพิสูจน์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ หรือบูล็อกที่ นะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้นำไป สร้างนะครับโดยมีโค้ชเอเมอร์สันเปเรราเป็นเฮดโค้ชนะครับในการ ฝึกสอนนะครับในการพาทีมนี้นะครับก้าวเดินมาตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นรองแชมป์อาเซียนนะครับที่อินโดนีเซีย แล้วก็สามารถไปชนะอินโดนีเซียได้ที่โซลนะครับ ในโซเออร์ซอรัสคัพแพ้ เกาหลีนะครับแล้วก็แพ้อาร์เจนตินาและชนะอินโดนีเซีย นะครับมีหลายคนยังไม่ทราบนะยังมาคอมเมนต์นะครับว่าเราแพ้อินโดนีเซียเราชนะแล้วนะครับล่าสุดเราชนะอินโดนะ นะครับขอให้ทราบทั่วกันด้วยนะครับ แล้วก็เรามาพลาดให้กับอิรักนิดหนึ่งนะครับทำให้เราได้รองแชมป์ในรอบคัดเลือกในกลุ่มเรานะครับทำให้เราเข้ามา ในรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพของ ยู ยี่สิบ เนี่ย เรามาในโถที่สี่ทำให้เราต้องมาเจอทีมที่หนักหนาสาหัสอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีนะเราอยู่โถสุดท้ายครับโถที่สี่นะ ทำให้เราต้องมาอยู่กับสายหนักนะฮะก็คือญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ซีเรีย ถือว่าเป็นทีมที่โอ้โหครับสายนี้ผมไม่อยากจะพูดเลย เงื่อนไขนะครับของ ยู ยี่สิบ ที่แข่งขันกันเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้นะ เราพูดกันถึงเรื่องเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้ก่อนนะครับคือ ยู ยี่สิบ กันก่อนหนักๆเลยช่วงนี้เพราะว่ามาเริ่มเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ทัวร์นาเมนต์ของ ยู ยี่สิบ หนักหนาสาหัสมากเพราะเราจะต้องเข้ารอบให้ได้ครับ เข้ารอบแล้วก็ยังไม่ได้ไปบอลโลกนะครับ เขาจะเอาที่หนึ่งที่สองนะในสี่ทีม ก็คือเราจะต้องสามารถแทรกตัวระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นให้ได้คือต้องเคลียร์ทีมใดทีมหนึ่งตกรอบนะครับระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ไม่ใช่งานง่ายและซีเรียก็ไม่ใช่ของเล่นด้วยนะอีกทีมหนึ่งอะ สรุปง่ายๆคือทีมที่แข่งร่วมกับสายเราเนี่ยคือญี่ปุ่นเกาหลีซีเรียเนี่ยล้วนแล้วแต่มีระดับฟุตบอลที่สูงกว่าเรานะถ้าพูดตามระดับโลกนะครับแล้วก็ตามฝีเท้าที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมาเราเป็นรองทั้งสิ้นนะครับ แต่นะครับ ผมพูดไปแล้วครับว่ามันมีเงื่อนไขสองประการนะที่ผมคิดว่าเรามีลุ้นนะ นะครับเงื่อนไขสองประการ ประการแรกนะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้นะความจริงแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย มีฝีเท้าที่ดีมากสามารถ ไปชนะ อินโดนีเซียได้นะครับถึงบ้านนะอุ่นเครื่องนะในช่วงโค้ชยูกิริชาร์ด และสามารถเสมออุซเบกิสถานนะ ก็พูดถึงว่าโคตรบอลแหละของรุ่นเรารุ่นรุ่นเยาวชนเนี่ยเราเสมอมาได้ครับเมื่อก่อนเนี่ย แต่หลังจากนั้นครับทีมได้มีการเปลี่ยนแปลงผมขอเท้าความเนี่ยนะ โค้ชยูกิริชาร์ดได้ออกไปแล้วไปเอเมอร์สันเปร่านะครับและจากนั้นทีม ยู ยี่สิบ ชุดนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นการเล่นแบบหลังสามนะ เป็นการเล่นแบบเทคนิคผู้ใหญ่เล่นคล้ายๆอเมริกาใต้เล่นนะเหมือนทีมชาติบราซิลเล่นนะ เล่นเหมือนทีมชาติอิตาลีบางช่วงที่เล่นสไตล์นี้นะคือทีมใหญ่เขาเล่นกันนะ แต่เนี่ยระบบนี้กลับมาอยู่กับทีมเยาวชนเนี่ยซึ่ง น้อยนักน้อยหนาครับในทีมระดับเยาวชน ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด จะเล่นในสไตล์นี้นะ ซึ่งมันเป็นมันเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งคือมันเป็นสไตล์ที่เล่นยากแต่ถ้าเล่นได้แล้วเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้นะนี่คือเดิมพันสูงมากนะที่บุรีรัมย์เขาวางไว้ ในการทำทีมครั้งนี้นะครับ ถ้าเด็ก ยู สิบ ยู ยี่สิบ รุ่นนี้นะครับชุดนี้นะสามารถเล่นหลังสามได้เข้าที่เข้าทางเล่นอย่างเป็นธรรมชาติ สไตล์ไหนครับสไตล์เหมือนทีมบุรีรัมย์นี่แหละครับที่มีโกอุ้มนะ นะครับเป็น ตัวสำคัญเลยในการวางบอลเนี่ยถ้าเล่นได้นะ เราจะสามารถขี่ทีมที่เล่นในระบบอื่นได้ในระดับหนึ่งในระดับเยาวชนเพราะแน่นอนครับระดับเยาวชนเขาจะไม่เล่นแบบนี้ฟุตบอลยุคใหม่จะไม่เล่นแบบนี้ แต่ตัวนี้มันมีไม้เด็ดของมันอ่ะ มันมีไม้เด็ดของมันก็อย่างผลงานบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยไร้เทียมทานครับ ในฤดูกาลนี้แพ้เพียงทรูแบงคอกนะ นะครับบุรีรัมย์มีไร้เทียมทานแต่การที่จะเล่นได้แบบนี้ต้องมีตัวผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงนะครับสุดๆนะ ทีนี้นะครับผมพูดว่าข้อที่หนึ่งว่า โอกาสที่เราจะสามารถแทรกตัวได้ มันมีข้อที่หนึ่งคือเราเล่นแบบนี้แหละ นะครับในการเล่นหลังสามเนี่ยทีนี้พัฒนาการตั้งแต่เอเมอร์สันเปร่ามาคุมเนี่ยตั้งแต่อาเซียนคัพมาเนี่ยที่เราเป็นรองแชมป์กับอินโดเนี่ย ที่อินโดนีเซียนะครับ จากนั้นมาพัฒนาการเราดีขึ้นครับ จากที่เล่นไม่เข้าไม่เข้าขากันนะเล่นเล่นตามระบบหลังสามไม่ค่อยได้แต่เรายังได้รองแชมป์นะ ข้อสังเกตนะครับ ถึงเราจะเล่นไม่ค่อยได้นะ เด็กยังไม่คุ้นเลยกับระบบนี้มันเป็นระบบทีมผู้ใหญ่เนี่ย หลังสามเนี่ยแต่เราก็ยังได้รองแชมป์เฉยเลยที่อินโดนีเซียนะแสดงว่าระบบนี้มันได้ผลจริงๆนะครับเราสามารถได้รองแชมป์ เสร็จแล้วนะครับมาที่โซลตอนรัฐครับ เราขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งคือเด็กเล่นได้เลยทีเนี้ยเด็กเริ่มเล่นได้ครับที่กรุงโซล เริ่มเล่นดีขึ้นนะอันนี้ผมดูกับตาผมนะครับผมไม่ได้ไปอ่านข่าวมาเนี่ย อันนี้ผมวิเคราะห์จากที่ผมเห็นเลย ถึงแม้ว่าเราจะแพ้อาร์เจนตินามา สองศูนย์ นะแพ้ทีมชาติเกาหลีมา สี่หนึ่ง นะครับเราทำประตูเกาหลีได้นะโดยการยิงของแคลนธนาดอไรอัน แต่เราสามารถชนะอินโดนีเซียได้ สองศูนย์ ครับชนะขาดเลย นะครับในแมตช์ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงโซลสนามกลาง และตอนนั้นเด็กเราเล่นได้นะครับเริ่มเล่นได้แล้ว นะครับมันทำให้พัฒนาการเราดีขึ้นจากนั้นนะครับเรามาแข่งขันกันที่บุรีรัมย์นะที่บ้านเราเนี่ยในรอบคัดเลือกเราก็สามารถเล่นได้ดีครับแต่ก็ยังไม่ดีมากเราเล่นได้ดีแต่ยังไม่ดีมาก เราก็ไปพ่ายแพ้ให้กับอิรักและทำให้เราได้ที่สอง แต่ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากทัวร์นาเมนต์รอบคัดเลือกเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เรามาฝึกซ้อมมันอย่างหนักนะทางเอเมอร์สันเปร่าและทีมฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักรู้แล้วครับว่าต่อไปนี้จะต้องเจอของหนักแน่เพราะอยู่โถสี่ ก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมมาอย่างหนักและตอนนี้นะผมเชื่อนะ ยู ยี่สิบของเราสามารถเล่นหลังสามได้อย่างเป็นธรรมชาติพอสมควรแล้วแหละ นะครับจากระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ผมประเมินนะ อันนี้เป็นเหตุผลประการแรกนะหนึ่งเราเล่นหลังสาม เรามีโอกาสจะบี้นะครับ ชนะหรือว่าเสมอทีมสามทีมนี้ได้อย่างญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ซีเรีย มันจะไม่เป็นทีมที่มีสไตล์แบบอยู่กับที่มั้งแต่ปีที่แล้วนะคือพัฒนาการมันมีมาเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอกว่ามันกราฟชันขึ้นมาเรื่อยๆจากนั้นนะครับ เหตุผลประการที่สองคือเราได้เอราวัณกานิเย่ได้ยศกรบูรพานะ นะครับได้นักเตะหลายๆคนเสริมเข้ามาในทีมนี้เนี่ย มันทำให้ทีมนี้เนี่ย มีบุคคลหรือว่านักเตะนะมีนักเตะที่มีฝีเท้าที่พอจะเล่นระบบนี้ได้เข้ามาแล้ว นะครับและเรามีข่าวดีข่าวหนึ่งนะ ล่าสุดเลย นะครับสำหรับเอราวัณกานิเย่นักเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสคนนี้นะครับ ก็ได้มีข่าวข่าวนะครับมาว่าเปาโลฟอนเซกานะครับอดีตโค้ชทีมอินเตอร์มิลานเนี่ยกุนซือคนใหม่ของโอลิมปิกลียงเนี่ย เขามาคุมทีมซ้อมวันแรกนะครับเขาก็เรียกเอราวัณกานิเย่นะครับ ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในลีกเอิงทันทีครับ โดยในรูปนะครับมีนักเตะใหม่อย่างติอาโกอันมาดานะครับรวมถึงเพื่อนของเอราวัณที่โตกันมาด้วยกันอย่างเอนโซ โมเลเบและอับเนอร์วินิซิอุสนะครับ นี่เป็นก้าวสำคัญของเอราวัณกานิเย่ เป็นข่าวดีอย่างมากครับสองข่าวดีเลยครับวันนี้เรื่องมาดามแป้งแล้วก็เรื่องเอราวัณเนี่ย เมื่อถูกดึงขึ้นมาอย่างทีมชุดใหญ่นะ ผมคิดว่านะเอราวัณเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้ว นะครับว่าเอราวัณเนี่ยสมควรจะขึ้นเล่นชุดใหญ่ของทีมชาติไทยเราได้ ไม่แปลกหรอกครับอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีขึ้นชุดใหญ่อะ มันไม่แตกต่างจากตอนที่ นะครับน้องแบงค์นะขึ้นมาชุดใหญ่เท่าไหร่หรอกอายุห่างกันไม่เกินปีสองปี และผมเชื่อว่าฝีเท้าของเอราวัณเนี่ย ในเมื่อเขาขึ้นมาอยู่ในชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงนะในลีกเอิงเนี่ย ถือว่าเขาขึ้นมาสู่ระดับ professional อย่างเต็มตัว ตรงนี้แหละครับถ้าเอราวัณกานิเย่ขึ้นมาชุดใหญ่ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย เขาจะได้มีโอกาสนะครับ เล่นกับพี่ๆเขาเร็วเท่านั้นนะที่อยู่ในทีมช้างศึกชุดใหญ่ของเรา มันจะทำให้เอราวัณสามารถปรับตัวแล้วก็เป็นกำลังหลักสำคัญ แน่นอนครับถึงแน่ครับฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ สะสมไปทีละตัวอย่างนี้เลยครับ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆปรับปรุงไปผมเชื่อนะอิชิมองเห็นเอราวัณแน่นอน แต่เรารอดูต่อไปกันแล้วกันแต่สำหรับ ยู ยี่สิบ ชุดนี้นะ การได้เอราวัณมาครั้งนี้มันการันตีนะที่เอราวัณขึ้นชุดใหญ่ของลียงแล้วเนี่ย ผมบอกไปเลยครับ นักเตะของ เอ่อ ญี่ปุ่น นักเตะ ยู ยี่สิบ ของญี่ปุ่นนักเตะ ยู ยี่สิบ ของเกาหลีเนี่ย ยังไม่มีตัวใดเลยนะครับที่เล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่ของลีกยุโรป เอาแค่นี้แหละครับ ตรงจุดนี้เนี่ย น่าจะมีเหตุผลเพียงพอที่มาเราจะมีลุ้นนะ หนึ่งเราเล่นหลังสามนะที่ทีมอื่นเข้ามาเล่น สองเราได้เอราวัณกานิเยศซึ่งเล่นชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียง นักเตะของญี่ปุ่นนะที่ผมได้เรียงมานะครับ ไม่ว่าจะมาซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานะครับมาจากทีมต่างๆที่อยู่ในเจลีกวันนะ ที่มาจากนะครับสโมสรที่มาจากยุโรปเนี่ยล้วนแล้วแต่ยังมามาจากทีมเยาวชนทั้งสิ้นครับยังไม่มีใครได้ขึ้นชุดใหญ่เลย นะครับแต่เอราวัณกานิเย่เรามาเที่ยวนี้เล่น ยู ยี่สิบ เนี่ย ขึ้นชุดใหญ่แล้วครับ มันมันพูดถึงมาตรฐานฝีเท้าเนี่ยครับ ดังนั้นจึงมีเหตุผลสองข้อครับหนึ่งเราเล่นหลังสาม พัฒนาการเด็กเราเนี่ยขึ้นมาเหมือนกราฟชันเลย และเราจะเอาสิ่งที่ผ่านมาประเมินชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้ไม่ได้ ชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้ดีวันดีคืนครับ ข้อที่สองคือเราได้เอราวัณกานิเย่มาซึ่งเล่นในชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงแล้ว ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าเราไม่ได้ด้อยกว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีจนขาดนะ เขาไม่ชนะเราขาดหรอกครั้งนี้ และไม่แน่เราอาจจะเผลอมีมีโชคในการที่จะผ่านเข้ารอบได้ นะครับรวมทั้งซีเรียด้วยนะครับเราสามารถผ่านได้ ถ้าเราผ่านเข้าไปได้มันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ครับ ชนะถ้าถ้าเกิดเราสามารถแทรกตัวระหว่างเกาหลีญี่ปุ่นเข้าไปได้นะชนะเข้าไปได้สักทีมหนึ่งอ่ะ หรือผ่านซีเรียเข้าไปได้รอบต่อไปเราไม่ต้องกลัวใครแล้วครับมันจะได้สองเด้งนะข้อที่หนึ่งนะเราจะมีโอกาสเข้าไปรอบสองแล้วไปเล่นเล่น แมตช์น็อกเอาท์เพื่อจะไปบอลโลกนะ คือถ้าผ่านเข้ารอบไปได้เราไปเล่นอีกแมตช์หนึ่งถ้าเราชนะเราได้ไปบอลโลกเลย ข้างหน้าจะเจอใครล่ะครับหนักๆมันจะเหลือใครล่ะครับก็เหลือเหลือเกาหลีเหนือนะทีมมหาโหดทีมนึงอ่ะเหลืออุซเบกิสถานถูกไหมครับ แล้วก็เหลืออิหร่าน นะครับที่เหลือผมคิดว่าไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะที่เหลือเพราะว่าถ้าถ้าเราผ่านจากญี่ปุ่นเกาหลีมาแล้วแล้วก็การน็อกเอาท์เนี่ยเราไม่ได้เจอญี่ปุ่นหรือเกาหลีแน่นอนถ้าเราผ่านเข้าไปได้เพราะเขาอยู่สายเดียวกันกับเราอะนะครับแต่ถ้าเราโอ้โหสุดๆสุดจัดเนี่ยสามารถผ่านน็อกเอาท์ไปได้จริงๆได้ไปบอลโลกจริงแล้วเราเข้ารอบต่อไปอาจจะไปเจอญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ได้ จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องคิดให้ไกลฝันให้ถึงและทำให้ได้ครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวใครหนึ่งจะสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบลึกที่สุดนะครับในรุ่น ยู ยี่สิบ ปีนะในเอเชียนคัพ ข้อที่สองเราจะได้ไปบอลโลก เดิมพันนี้น่าน่าลองน่าเชียร์อย่างยิ่งครับ มีโอกาสครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดว่า ยู ยี่สิบ จะไม่มีโอกาสนะครับ ผมฟันธงว่าเรามีโอกาสครับ มันอยู่ที่ว่า นะครับเราจะทำได้ดีขนาดไหนหัวใจเด็กเราจะขนาดไหน หัวใจเด็กเราเกินร้อยมีโอกาสแน่นอนครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
เรายังสู้ต่อไม่ยอมแพ้หมดก็โชคชะตาหัวใจช้างศึกฟุตบอลไทยหัวใจฟันฝ่าวัฒนาสปิริตจิตใจ Thailand Japan way Thailand Japan way ทางแห่งชัยสู้ด้วยจิตใจ Thailand Japan way ฟุตบอลมองการแข่งมีแพ้มีชนะพัฒนาทักษะพัฒนาตัวเองสู้ไหมสู้กล้าไหมกล้าไม่เลยตราไม่อ่อนล้าไม่ตัวเก่ง speed บอลรวดเร็วฉันเชิญ skill คล่องแคล่วงามพริ้วเหมือนโค้ชอิชิอิ ฉันเชิญ skill คล่องแคล่วงามพริ้วเหมือนโค้ชอิชิอิ ไปนอนไม่ช่วงเวลาทุกนาทีมีค่ามุ่งเอาชัย สื่อสารในทีมส่งเติมกำลังใจพีระมิดฝั่งซ้ายว่ายังไง ช่วยส่งน้ำใจ ช่วยส่งหัวใจ ให้กำลังเราจะไปถึงฝั่งแห่งชัย Thailand Japan way Thailand Japan way Back the victory fight with the heart Thailand Japan way How many times have we fallen we still fight Do not give up fight for fate fight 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 on Thai football elephant on elephant more than Thai football บอลมองแต่แข่ง to the fuck up Thailand Japan way Thailand Japan way ทางแห่งชัยสู้ด้วยจิตใจ Thailand Japan way บอลสู้ฟุตบอลมองการแข่งมีแพ้มีชนะพัฒนาทักษะพัฒนาตัวเองสู้ไหมสู้กล้าไหมกล้าไม่เลยตราไม่อ่อนล้าในตัวเอง speed บอลรวดเร็วฉันเชิญ skill คล่องแคล่วงามพริ้วเหมือนโค้ชอิชิอิ ฉันเชิญ skill คล่องแคล่วงามพริ้วเหมือนโค้ชอิชิอิ ไปนอนไม่ช่วงเวลาทุกนาทีมีค่ามุ่งเอาชัย สื่อสารในทีมส่งเติมกำลังใจพีระมิดฝั่งซ้ายว่ายังไง ช่วยส่งน้ำใจ ช่วยส่งหัวใจ ให้กำลังเราจะไปถึงฝั่งแห่งชัย Thailand Japan way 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 Back the victory fight with the heart Thailand Japan way How many times have we fallen we still fight Do not give up fight for fate fight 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 ให้ไปนอนไม่ถ่วงเวลาทุกนาทีมีค่ามุ่งเอาชัยสื่อสารในทีมส่งเติมกำลังใจกีฬาไม่ฝั่งซ้ายว่ายังไง ช่วยส่งน้ำใจ ช่วยส่งหัวใจ ให้กำลังเราจะไปถึงฝั่งแห่งชัย